คนเอ้ยหมาแล้วนี่นะต่อกวานพันหักแข็งมาเดยทุกคนได้ตัวพวกใหญ่เลยนะยังมาจะเห็นใน้างๆมันคนเลยขคอยคามันขบมือคอยอุ้ยนะค่อยอันฟาดไปฟันมากนะคนเลยกา,ายบาากาตะไช่สบายดีทีท่านที่เข้ามาติดตามประกาศเข้ามาส้มสบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลยวันนี้กา ได้เดินทางขึ้นป้ายได้ขึ้นวันนี้ก็มีกระบอมีบะมอนบะมอนนะทุกคนเลยแต่ส่วนบะมอนเพิ่นเลยจกักย่างมาตำลัง,งเออร,รือบ่อแล้วเพราะว่าม่านลำทางอะไรแยกกันนะทุกคนบะมอนเพิ่นว่าเพิ่นนั่นแวะทไายนะเพิ่วนบทุทอนเลยย่างมามาก้อนละบัดบุห็นบะมอนย่ามบะแล้วนั้บะมอนย่ามก้อนคอยคอยค่อยเห็นแล้วกันแล้วคอยนั่ไปน้ำไปบ,บุห็นบะมอนเลยจกักคนไปตั้งแต่บะมอนนะคอยย่มามมันทังกันพบชาวบ้านเขาเอามาหากินกับบุห็นนะขาเจ้ากับเมินกนบบุห็นบะมอนเลย วันนี้กับสิที่เดินทางก่อเลทุกคนเลยหักกําหอดอันห้อยแกบทุกคนนี่อ้อไปรอบนี้กับอุปกรณ์นะก็มีเบดทุกคนนี่บะทอดลาวเบดนะลาวเบดออาเซอร์รอบนี้นะก้อนน้ำมันก็ะเริ่มงแห้งๆได้ละป่าคือสิอื่นกินได้เดี๋ยวจะเอาไปเซอร์บ้างนะไปเดี๋ยวจะได้กับติดตามเบิ่งเดียทุกคนเลยว่าสิไปแต่เซาทุกคนเลยกับบบพ่อได้ไปแต่เซานะเก็บเครื่องเก็บคือแล้วกับสอยเติมเลยล้วผัดยางหอดวิดอันบ้านเก่า เป็นชั่วโมงทุกคนเลยอ้อรอบนี้นี่บ๊อบผู้ไทยก็อ้อนะทุกคนเลยบ๊อบผู้ไทยกับอันบ๊อบสินนะเพื่ออ้อก่อนนะส่วนคอยกับบอม่อนหาก็อ้ออันตำหน่กสองมือนะบ๊อบไทยอ้อว่านนี้ทุกคนเลยอันส่วนบ๊อบสินแล้วอ้อได้สองมือเลย น,นี่แหละเป็นห้วยบอนทุกคนเลยห้วย,ยบอนนี้นะเป็นอันคนได้ไกลจากอันอันบ้านรับแล่ปันไดได้ห้วยตัวนี้นะขาเจ้ายัางมาหาเซอร์เบสเซอร์กางสักกาขาเจ้านอนในบ้านันรับแล่นะ่มาหาเซอร์เบสเซอร์กางแต่น,นี้ก็ยังยังพอได้กินทุกคนเลยน้ำกรลัมแห้งเลยนะ มีแต่หอยเกือบสะบ้านเขาเจ้าเอามาหากุจจิลอทุกคนเลยรอาเชิงเซอร์เ,เบดนะได้ทุกคนเลยเซอร์เบดปากกังวังนี่นะโอย่างนี้นะแต่ว่าเขาันมามาเสือกเจอเห็นแต่เขาเอาเซอร์ได้นะพอไปรอบนี้นะวาซีน ไปนอนในบ้านรับเล่ทุกคนเลยเพราะว่าเ้าเอาเครื่องไปโบรายทุกคนเลยเครื่องกับเต็มอ่องนะทุกคนมันบ่คือเ้าเอารถไถเอาไปนะฮันเอารถไถไ,ไปแค่ได้เอาเพยายามไปได้ทุกคนเลยเอาเพยายามไปแล้วไปมุ่งนอนนะแต่รอบนี้นะไปนอนในบ้านแรกก่อนไนดะ้เดี๋ยวรอบหน้ารับหน้าไปแล้นจะไปนอนในะ่นเอาเพยายามงอ้อทุกคนเลยจะได้ก,ก็ฮอดแล้วทุกคนเลยใกล้จะหอดแล้วบ้านรับเลกันแต่ที่นี่คนหลายเฉยเละ ปลาทุกคนเลยมาหอดอันทางคาดนี่ปลาป้อตัวเจ้า,าขุดตูนมาจากทุกคนเลยนะถ้าผู้ใดแล้วขุดเนี่ยขุดจีรอคือสิบ,สบ,บ่าเมตรแล้วทุกคนเนาะเนะแม่นมัดเท่านี้นะขู่ขามมาทางเส้นนี้ขามมาฝาในเลยกัดยังขุดอีกทุกคนเลยเนาะสงสัยว่าเจ้าซื้อกาบโบะ นะโคตรทุกคนขุด,ขด,ขดตู้นเลยตัวนี้นะเพื่อนเนาะโอ้ยยุ่นใหม่แล้วนะทุกคนเลนะยุดแล้วนะยุดแล้วน,น,นะโนะยุดแล้วนะเขาจอบเสื้อกับบางอย้าทุกคนเลยเสื้อกับตู้นนะเพราะว่าลมโอลมหนาวด้วยทุกคนเลยมาหอด กาสีหอดโพยเลยทุกคนเลยได้ยินเสียงน้ำไหลท่าท่าท่าอเลยโอ้แบบนี้จะเป็นแต่ได้แห้งเลยนะแบบนี้เลยทุกคนเลยโอ้ทุกคนข้าเจ้าเสื้อกับตูนนะเดี๋ยวค่อยกับสีดิคันนักเห็นคุมเห็นคุยมักสีดิหาเลาะเสื้อเลยทุกคนเลยคุยตูนะปีตะเก้าเท่านี้ก็มีคุยตูนปีนี้คือพันเห็นควอดเลยทุกคนเลยพันเห็นแล้วจะพาติดเสื้อให้ทุกคนเบิกละปีกายนี่เสื้อได้ เซื้อได้แต่หนึ่งทุกคนเลยเซื้อคาร์บอนเพิ่มคาราบตูนเลยปีนี้ครับผมห้านได้เห็นคุยมันปีนี้ทุกคนเลยงอนแล้วบบดนี้ได้กินเสียงน้ำลายแตะไคร้นะี่มาได้กินเคอร์แลบบดนี่ถ้ารู้สายสายทงอองค่อยกับคาดทุกคนเลยมาฮอดอันไก่สีฮอดอัน คนด่าแล้วพัดคาดหงองกระดิยยังใครได้แต่บ่ห้านันทางนะโอ้เสีงนงอะไรทึนอยู่คนในบ้านรับได้นี่จักรลายหรือบอลอะไรตะคดเลย,ค,เยคือเสียงเงียบๆนะโอ้คนเลยเขาเจ้าคือสิไปหากินหมดเลย เสียงหัดเลยนะโอ้ผมมีเพื่อ youtube ทุกคนเลยทุกคนเลยโอ้มีอยู่มีอยู่ทุกคนอะนอนที่เพื่อนอะใดรเด้อันนี้ก็ะหอนในบ้านดับได้แล้วสงัดเลยทุกคนเลยเจ้า บ่บ่ท่านเอามาลายนะเขาเจ้าเอาไม่ตอดเอาเอามือจากที่บ้านนะบ่ท่านเอามาลายเหมืนไดิมมามอนกันยนะังไม่มเห็นมานเลยนี่เห็นสาวบ้านคนนึงนะึกเป็นนอนนี่ในตู้ไปนะคือสีหากเอามานะเจ้าก็จะพักเมยทุกคนเลยอย่างนี้แน่ทุกคนเลยเดี๋ยวพักจะเล็กจะน้อยก่อนนะเดีย๋ขขยวสเบิรงหากินหา,มมากิ้วบรี่หรือเ่าไปหาเสื้อกาบนะทุกคนเลยเอากระเล็บมาเสื้อพร้อมไหม้วนะก็เบสพร้อมไหม โอสินกับบ๊บผู้ไทยปัดไปไปทางใดเด้มันโมแรลนี้เต็มกระตุกเนี่ยมเดลเองเนาะนี่ทุกคนเลยเจ้าอันมาการไม่งอดแล้วทุกคนเเต็มกระตุกนี่คันห้าขีดทุกคนเลยไอันนี้กะกับนึงกระเทาะแปดสีบนนี้นะฮะเอาเก้าสีปีละโอ้เก้าสีพันกรีบทุกคนเลยเกือบสองร้อยเพื่อแล้ว คิดหนึ่งนะกัมหนึ่งก uh, ัมหนึ่งเลยสองร้อยหลายๆใช่ไหมนี่งอดเต็มกระตุกทุกคนถ้าก็ได้สองขึ้นนี่ทุกคนเลยก็ถือว่าได้หลายพี่นึกเด้วการมาตัดฐานสูงทุกคนด่านที่ค่อยให้พี่นอนรอบกอนนะบนมีพายุบนด่านสูงบนเดรนนี่ข่าโจมของมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนาะมันดูดเก่ามันดูมามันดูยิ่ง chôm khạp quá mà hot mới mới học quan con này má con gì bưng hết thế từ cái tô mà nó hợp có nó ngã hồn có đây một kề nên nhìn có mà át, mà mà ừ. bữa nay mà tìm bữa đây hết กมันอ่อนย่งไาเห็ดนัเหินนะโอ้โ,อโหโอนโอนเข้มเดียวคนคนลงเลยเยอนี้เนาะอ่ะทุกคนเลยมานีกาชิไดเอ็หาใหญ่กับนะทุกคนเลยหาไส้กับเฮกับขอขากะโอ้ยีมีกรับเบริ์แต่หึกละไปเดี๋ยวสิพาทุกคนหาเสื้อกลับกอนมานล่นะพอได้ยามมือเช้าทุกคนเลยเบ็ดกับฮันเซอร์เลยนะเดี๋ยวทุกากะเบิ่อมาระเสื้อกับมาพ่อละ่ไปเดี๋ยวถา คนไปหาเสื้อกลับกลัมาเนี่ตามมากระโบกก่อนทุกคนเลยมาหอนแล้วกันตามมากระโบกก่อนนะเดี๋ยวชิเซอร์โบกไก่ปิดใจโบกไก่มาได้นะพอเดือดมือมีดหยามทุกคนเลยมาอันด่านกันตื่นมือเส้ามาละเดือดเดือดเดืดอดมือมีดหยามเนาะ <laughs> หอนเพื่อนไปหายีกเลยทุกคนเลยเป็นไปมามหองเพื่อนไปเลยบุกเฮ่้ มกักโบเขากับตัดเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวจะไปหาเสื้อเลยทุกคนเลยตัดแบบนี้เลยตัดเขากับสิบปลายด่างมาโทษเลยเสื้อตามหอนบวก,กนะไปิดถืออีบ่โอ้หางนกเลย โอ้คนนี่เสื้อตามหอน,นี้เนาะหอนี้เป็นแต่เสื้ออยู่แปลนอยู่นะ บอลนี้กับแปเลยทุกคนเลยนี่โกนี้นะนะเดี๋ยวจะซื้อด่างหนึ่งนะมองนี้นะใส่นี้นะด่างนี้ แ่นี้เลยไเสือด่างไหมต้อทุกคนเลยทุนเลยเสืออีดางนมีอยู่ดีนะจะมีห้อยอย่างทุกคนซากิดินนี่น่ามึนไหมอยู่นะ ใส่ขำลงกขลงแล้วทุกคนเลยใส่กับกับยังใส่บวมมิดเลยนะเดี๋ยวสิล้อใส่ให้เบิดก่อนนะใส่กับดับสองสานด่างทุกคนเลยทุกคนนีก็ซื้นอีดังนึ่งนะอ้ยยามันหลันทุกคนยามันหลันทับมือ ยาเด็กดั่งนึงไปคนเลยไปซื้อน้งต่อไปบานนี้ค่ะไปคนเลยใส่เปะหอนหรือว่าใส่ยัน ใต้ดินนะมึงันไ้ใส่แป่แขี้ดินจักจั่งเลยเดี๋ยวสิลองใส่แปะขี้ดินจักด่างมึงนะ,ะ,ะ,ะงน่ะเงเงินกระจอนหองตอบเดี๋ยวทุนนะโอ้ ใส่อหอนแล้วทุกคนเลใส่รองเบิ้งนะอมสิถือคือบัวร้อบะทอนกับไส้กาใส่กาบ,บ,บ,บนี่กบบระเบืเซียนประเด็น,น,นะทุกคนนะหอนหอนนี้เนี่ยเห็ดอ้อทุกคนเลยแต่ว่าอ้อยังบัวไหลนะนะอ้ออ,อยู่ปลายมันทุกคนเลยข้างในนี่เป็นตะเซอร์จ้าทุกคนเลยเดี๋ยวสิลองใส่ไปก่อน ทุกคนเฮ้ยก uh ็ไ huh. ด้นะเฮ้ยก็ได้ปเสื้อดำไม้ตัวตัวเดียเห็ดออด้วทุกคนเดียเดี๋ยวมืออื่นสีเลาะหามึงนะพอได้แก่โอ้ทุกคนเดียมันเที่ยวจน่เป็ดมืดทางแถวนี้นะมันเที่ยวทุกคนเดียเดี๋ยวค่อยบริษูนะยูโกนนะเดี๋ยวสีเชอร์ยูเตอร์ทุกคนเดียวยูเตอร์หอนี่เลยสองด่างแล้วได้เชอร์ยูเตอร์นะอ้าว ประมาณเลยประมาณกับทา่าลุ้นน้ำเดือดทุกคนในมุนเชลก็แล้วนี่ได้มาทุกคนมาใหม่ๆเลยนะคนเลยด่างสุดท้ายเลยนะตัวนี้เลยมาซื้อนี้ได้ด่างสุดท้ายกัน เรียบร้อยทุกคนเ่ยฉากส <at> ุดท um. <mo> like ้ายมืดแล้ววันนี้อ้าคนเลยอันเซอร์เก็บก็เรียบร้อยแล้วนะอันพอดีคอยเซอร์กลับ้ะทุกคนคอยเห็นนั่นห็นเห็ดทุกคนเห็ดอ้อ้ในรอบนี้นะคอยมารอบนี้เห็ดอ้ทุกคนเลยเป็นเห็ดอันเห็ดโบสตนะทุกคนยังงามๆยังกำลังกำลังแต่เตะตุ้มแตะตุ้มนะทุกคนยังมีน้อยอยู่เดี๋ยวมืออื่นมาหยามกลับเดี๋ยวสีหาเก็บเอาแล้วกระซาศมือเงินพอได้เมือแกงทุกคนเลย อยู่ในบ้านรับแด้นะวันนี้ก็เดียวสีเดินทางกลับไปในบ้านรับแด้ก็ทุกคนเลยไปเบิ้งนะว่าบอม่อนเพิ่นมาแต่หายิงหรือบอว่าเพิ่นสิได้เพิ่อนกินแรงนะบัได้กะหาการปูการปลาท่านักกินแรงทุกคนเลยพอดีค้ำเลยเซฟมาเซฟกลับแล้วก็พอดีค้ำทุกคนเลยไปมือก่อนมันทุกคนเลยกลับทุกคนเลยบัวหอดอันบ้านที่พักเขาแล้วนะนี่บอม่อนเพิ่นมาเพิ่นนึ่งเข้าแล้วทุกคนเลยจักเพิ่นได้ยังกินเดี๋ยวจะขึ้นเบิ้งนะว่าเพิ่นไปหายิงนะ โอ้ทุกคนเลยนะได้แล้วกินลิ่นหอมทุกคนเลยไอ้นกตัวหนึ่งนกเหลืองดูคนน้้ยนกเหลืองมันถ่ายน้ๆนี่ได้เดี๋ยวสีเอ็นกินอันนี้นะแันนี้นะไอ้นกตัวหนึ่งนะมาเหมือนถิ่นอีกสักมื้อทุกคนเลยกะยังมันได้อาหารกันกิ่นลายนะอ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวสซื้อบะมอนเพื่อนั่นเฮ็ดกินนะเดี๋ยวก้อยจะเอาเบ็ดตัวนี้ไปเซิร์นี่เอาเบ็ดแถวมาอันนี้นะเซิร์พอดีหยามมื่อเช้าอีตัวนี้ก็ทุกคนเลยไปเดี๋ยวไปเชฟเซิร์นะ ไปเชียร์เสือแล้วก็มาพอดีเห็นหมอมองเฮ็ดเฮ็ดกินกินข้าวไปะยายเป็ดเสือก่อนทุกคนเลยมันเป็นเสือเลยฮโคยกะเสือฮโคยดันห้างเนี่ยทุกคนเลยพอดียามมืดเช้าแล้วเพราะว่ามืดเช้ามันจะมีลายลายเน่าหาทุกคนเลยนี่ โอ้ดุท,นนะท,ทุกคนเลยเสื้อหนึ่งตังค์เลยอืมมันมัเด้อเสบิดกับมันมัยำกระแลบพร้อมทุนเดือดเสารนะเสบิดไปนึป่งเพรทุกคนนะป่ากังนะมีทุกคนในป่านะางานทำมันบอกกินเบสเท่านะั้นนะมีงานอะอื่นเนาะโอ้ทุกคนเลยตัวนีว้เนี่ยน้ำคูนทุกคนเลยเบอร์ เสื้อด่างหนึ่งกอนังคนก็เสื้อไปทุกคนเลยบางที่มันสิ่บางที่มันมานก็มีนะคนคนคนเห็นกระถางนะเห็นกระถางนะจับกระดาษอยูเนาะผม๊บตงไหนเนี่ยทุกคนเลยป้อตุฮะกระถางทุกคนเลยดี๋ยวเชิงเบื้องไกลก่อน คนเลยโอ้ตัวคอยคอย,ยอมมานะได้แล้วพอตกปุ่งใหญ่เลยนะเซอร์เบตพันแผลจะทุกคนเอ้ยหมาแล้วนี่นะ้อนคนขนาดแข็งมาได้ทุกคนได้ตกปุ่งใหญ่เลยนะเนีย่ยมาจะเห็นในครางๆมันทุกคนอคอยย่ามันคบมือคอยอุ้ยนะคอยอันฟาดไปฟาดมานะทุกคนเลยดีเจอดนะ้วยโอ้ตเกเจอคอยย่ามันไม่ได้ทุกคนเลย โตโตัวบักใหญ่เนี่ยมาเดี๋ยวเราจะไปหาเซอร์เบตต่อกันทุกคนเหมอนี่อ้ยหมาแล้วทุกคนเลยอู้ยคอยยันว่าอย่าขอยันไม่ได้บาพูดนะนะตัวไปทุกคนเลยเดี๋ยวมาเซอร์เบตต่อเลยนะเบตให้เอากปเยอะมืดแล้วเนาะเดี๋ยวเซอร์อีจังไนก็มืดเลยป่าล้านลายทุกคนเลยปะโคไปยังโอ้สุดยอดเลยทุกคนเลยเห็นลายโตเลย เอามีได้เลยทุกคนปลุกกันนะนะปลานะปอต้อไปเลยตัวพวกไงหนุ่นเน้นนะได้ทุกคนเลยโอ้หอนได้เป็นเห็ดโอ้ทุกคนนะพิลึกอะไรนี่เสียบชนีหลังหนึ่งทุกคนเลยน้ำเลือเข้าวเลือกข้าเลยส่วนกระถางข่อนคข้อป่าอีกพุ่นทุกคนเลยอยู่ท่างพุ่นนะค้อมัดเสื้อถงถงค้อยบอกเห็นบ่าเขาใหญ่นะทุกคนเนาะ โอเคได้ก่เห็นบยยอลขอในญ่ทุกคนเ้ยน,นี่ดังนีมันมานะเป็ดไม้เป็ดไม้แฮกมานเสื้อกางคลืนเรี่กว่าป่าทุกคนป้าตัอป่าแทนนะอ,ส,นอส่ยเพื่อนเจบสมิรถ เือข้างนี้ไปก่อดทุกคนเลยหวังว่าคือสีมมนๆมนได้โอ้อันนี้เด็กที่กว่านั้อน่าของมนๆนได้ ดางสุดท้ายได้บัณฑิตนะว้าวว้าวดังสุดท้ายเดี๋ยวสีใส่นี้นะดังสุดท้ายทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวมือแรงเดี๋ยวห้องสีมือหยามอีเธอทุกคนเลยเพราะว่าเฮาเบิรงแล้วมันปลามันสกินแล้วมันร้อนนะเพราะว่าปลาน้อยร้ายหลายทุกคนเลยเดี๋ยวก็มาการพอไะอ่ะดังสุดท้ายทุกคนเลยไปรอมือบัณนี้นะเอาทุกคนเลยบัณนี้เดี๋ยวห้องสีมหากินข้าวก่อนนะกินข้าวแล้วห้องสีผ้าทุกคนมาหยามอีเธอหนึ่งเดี๋ยวห้องเอสอีพีหนึ่งนะทุนเลยมาหายามนะมาหายามมาหาการลาเลยนะ หรือว่าเอสเอ็อีคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวญ่กะให้ทุกคนมาลุ้นน้ำเดียวนะเดี๋ยวมากินข้าวก็ทวนปะทวนเลยหอดกับบะหมอนเฮ็ดกินเรียบร้อยล้เรียบร้อยเหมือนฮาเลยมือนฮาแล้วเว้ยอ่าทุกคนเลยเอาเซอร์เบ็ดกับหงเติมมาเบ็ดจ่สิบด่างจ่มาไหมจ่าสิบจ่าเสด่างปิ้งอันปิ้งนกปิ้งนกนล้วทุกคนเลยกับอันปิ้งมาจอกนะมาทุกคนเลยมากินน้ำเดียวพี่เล้กบะหมอนเอาไปเฮ็ดเพื่อเฮ็ดอันนี้เฮ้ยกระแดงกุ้งกั๋งอย่างนี้นะ มากมทุกคนเลยอกินน้ำโอยู่ลงยี่ดานสุดยอดเลยไล่บาสินมายังว่าเอามาลบก็เอามาลบนี้นะมาหางโง่มาหางโง่ปะเห็นไรเหครบเลยโอ้มาด้สามือแล้วบาสินกับทุกคนเลยสุด้อยเอามาตำลังนะถูกกันถูกถูกกระชางีโผเศ้าปะโอเคเนแกทั้งมัน มาทั่วแห่งแกงมันโอ้คนมันขนาดนกน้ำเลยนกเบ็ดก็ตัวใหเท่าไงอือนกเปกดก็ชงเป็ดกินนกเป็ดเหรอข้าวบุลองกินข้าน้ำเหมือนนี้ปลาเหมือนกันปลาข้วหน้าขาตาลประเทศอ่ะทุกคนเลยวันนี้ก็สซิลิคอนข้าวกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวข้าวซกินข้าวกินอิ่มเลยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้ไปหาย่าเบ็ต่อทุกคนเลยนะครับซีเอด อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวให้ทุกคนไปท่านลุ้นนเดียวว่าเฮ้สิ่ได้ป่าหรือบ่อละอ่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันให้คิดไปคนเลยสบายดีเอทูอีากสีเนี่ย